นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง ไฟเสน่หาจำยอมตอนที่ 2เอาเถอะน่า มีเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามาใช้คืนลุงก็แล้วกัน ไอศูนย์บอกอย่างอารี ทำให้ปรวี ที่ไม่คิดจะกวนใจเพื่อนของบิดา จึงหมดหนทางในการต่อรอง เธอจึงยกมือไหว้อย่างสุภาพ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรไปกันเถอะ เดี๋ยวลุงไปส่งที่บ้าน พูดจบท่านก็เดินนำหญิงสาวออกไปจากร้าน แม้ว่าจะไม่มีการโอบกอดกันเหมือนคู่รัก แต่ทั้งคู่นั้น ดูราวกับสนิทสนมกันนักหนา ทำให้อัยเรศที่ซุ่มดูอยู่มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้คงเป็นคนพิเศษสำหรับพ่อของเขาเป็นแน่ ทั้งยังพิเศษมากพอที่จะทำให้เขาและบรรดาพี่น้องมีแม่เลี้ยงวัยใกล้เคียงกับพวกเขา เผลอๆอาจจะเด็กกว่าเสียด้วยซ้ำ เพราะถึงแม้เขาจะได้ยินเสียงของเธอ ก็ใช่ว่าเขาจะ ได้ยินเสียงสนทนาระหว่างทั้งคู่ และเขาตามบิดาของเขาไม่ทัน สาเหตุก็เพราะการสภาพจราจรบนท้องถนน เขาโมโหหนัก แต่ทว่าจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมา และยิ่งเห็นเบอร์ที่โทรเข้ามาก็ยิ่งทำให้เขาสงสัย เพราะมันคือสายของอัยศูนย์บิดาของเขานั่นเอง แกสะกดรอยตามพ่อทำไม ท่านถามเขาเสียงห้วน อัยเรศนิ่งไป เพราะไม่คิดว่าบิดาจะจับได้ ว่ายังไง พ่อถามได้ยินหรือเปล่า พ่อคิดจะหาแม่เลี้ยงให้พวกผมจริงหรอ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วจะทำไม ในเมื่อพวกแกก็โตๆกันหมดแล้ว พ่อเองก็อยากจะมีคนดูแลบ้าง มันจะเป็นอะไรไปเล่า อัยศูนย์กลั้นหัวเราะแทบแย่ที่ได้ฟังสิ่งที่ลูกชายพูด แล้วแม่ล่ะ เขาถามราวกับเป็นเด็ก ทั้งที่โตเป็นหนุ่มวัยควรจะมีเมียมาตั้งนมนาน ไม่รวมกับรูปร่างหน้าตาหล่อเข้ม ชนิดที่ว่าเป็นดาราหรือเป็นนายแบบได้อย่างสบายๆ แม่แกเขาก็ตายไปตั้งนานแล้วนะ เขาไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว ดีไม่ดีแม่แกอาจจะดีใจก็ได้นะที่พ่อมีคนดูแลแทนเขา พ่อ ชายหนุ่มฮึดฮัดขัดใจ พ่อจะเดือดร้อนทำไมกัน สมบัติก็ยกให้พวกแกไปหมดแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าเขาจะมาปอกลอกพ่อ เพราะพ่อก็เหลือแค่บ้านหลังใหญ่เอาไว้ซุกหัวนอนเท่านั้นเอง เพราะผมไม่อยากให้พ่อหัวใจวายตายคาอกสาวคราวลูกนะสิ ไอเรศเถียงบิดาอย่างไม่มีการลดลาวาศอก ฉันจะตายคาอกสาวน้อยหรือสาวใหญ่ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกล่ะวะ เลิกยุ่งเรื่องของพ่อสักที บอกพี่น้องของแกด้วยล่ะ ยังไงพวกแกก็ห้ามพ่อไม่ได้ พูดจบก็เหมือนประชด แล้วก็วางสายไปทันที ทิ้งให้ไอเรศเป็นเดือดเป็นแค้น เขาหงุดหงิดที่ไม่สามารถหยุดยั้งบิดาได้ แม้จะเคยเตรียมใจเอาไว้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเขาและพี่น้องจะต้องมีแม่เลี้ยง แต่ไม่เคยคิดเลยว่าพ่อของเขาจะคว้าเอาสาวน้อยรุ่นลูกมาเป็นแม่เลี้ยงให้กับเขา เรื่องราวของพ่อเงียบหายไประยะหนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มจำใจจะต้องกลับไปทำงานของเขาอีก ทางด้านของปรวีก็สูญเสียมารดาไปเช่นกัน แม้จะเป็นแม่เลี้ยงของเธอ แต่เธอก็รักและเคารพท่านเปรียบเสมือนแม่แท้ๆ จึงดูแลเป็นอย่างดีในช่วงเวลาสุดท้าย วาระสุดท้ายของท่าน ตอนนี้เธอจึงเหลือแค่พี่ชายต่างสายเลือด ตอนนี้ทั้งคู่ต้องย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมของบิดา ตามที่อัยสูรได้ขอเอาไว้ และเธอไม่อาจปฏิเสธได้ แม้จะเป็นหนี้ แต่ก็ยังดีกว่าที่เธอจะอยู่ในบ้านเช่าในสังคมแออัดเดิม อรุณ พี่ชายของเธอสุขภาพไม่ค่อยดีนัก เขาทำงานหนักไม่ค่อยได้ และไม่เคยมองน้องสาวเกินไปกว่านั้น เช่นเดียวกับตัวของปรวีเอง ทั้งคู่จึงอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ขัดข้องหมองใจกัน 3 เดือนผ่านไป ปรวีก็ยังคงทำงานหามรุ่งหามค่ำ เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในสวนอาหารช่วงกลางวัน เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในช่วง เย็นถึงกลางคืน ส่วนกลางวันรับงานพริตตี้บ้าง ถ่ายแบบบ้าง เท่าที่เอเจนซี่ที่เป็นแม่ของเพื่อนหามาให้ จึงไม่ต้องกลัวเรื่องอาเสี่ยหัวงูที่ชอบสาวๆสวยๆ แต่คราวนี้เธอแทบแย่ เพราะจู่ๆ ช่วงเลิกงาน ตอนดึก หลังจากเลิกงานจากสวนอาหารทำให้เธอถูกชายฉกรรจ์ฉุด แม้จะเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เธอก็ถูกทำร้ายอยู่พอสมควร อรุณจึงจำใจต้องโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือหาอัยสูร อีกครั้ง หนูปอน ลุงว่าหนูไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วนะ อัยสูรเอ่ยด้วยความเป็นห่วง นั่นทำให้อรุณเอ่ยบอก อีกคนอย่างเห็นด้วย จริงด้วยเยปอน นี่ถ้าผมสบายดีผมคงไปรับไปส่งน้อง แต่ผม อรุณถอนใจอย่างจนใจเช่นกัน เพราะสภาพอย่างเขาแค่จะเดินก็แทบไม่ไหว เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลุงจะให้ขจรมาคอย รับส่งหนูเอง เขาทำงานกับลุงมานาน ส่วนงานที่เจ้าขจรทำอยู่ ลุงจะให้อรุณไปทำหน้าที่แทนมันจะดีกว่า ไอศูนย์ตัดสินใจแทนให้อย่างเสร็จสรรพ แล้วเธอจะทำอะไรได้เล่า ได้แต่ขอบคุณ และไหว้ผู้เป็นลุงอย่างซาบซึ้งใจ เพราะ ขวัญของเธอยังหายชนิดที่ทำอะไรไม่ถูก เมื่อตกลงกันได้ตามนั้นแล้วขจรก็คอยติดตามดูแลหญิงสาวตามคำสั่งของเจ้านาย คอยเป็นบอดี้การ์ดให้กับปรวีแทบไม่ให้คลาดสายตา นะขจรไม่ต้องตามปอนขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ปอนเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ขจรยิ้มกว้างอย่างอบอุ่น ไม่ต่างจากรอยยิ้มของอรุณ มันยิ่งทำให้หญิงสาวอุ่นใจมากยิ่งขึ้น หวังว่าแฟนของคุณขจรคงไม่ว่าปอนนะคะ เธอเย้าอย่างคนกันเอง เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายยังไม่มีภรรยาเป็นตัวเป็นตน นอกจากจะมีคนที่คอยคิดถึงแต่ไม่ถึง เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ขจรยิ้มอย่างเอียงอาย ทำให้ปรวียิ้มหวาน ทำให้ใบหน้าของเธอดูสดใส ในที่สุดลูกน้องของขจรก็สืบได้ว่าคนที่ฉุดปรวีไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนของเสี่ยองอาจ เสียแก่ตัณหากลับอยากได้สาวสวยคราวลูกมาเป็นเมีย ทำให้คนที่ใจคอไม่ดีเพราะยังคงหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ร้ายๆกลับกลายเป็นเธอเสียเอง เท่านั้นยังไม่พอ ข่าวร้ายก็ประดังกันเข้ามาอีกหน เมื่ออรุณต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด่วน เพราะเขาเกิดวูบในที่ทำงาน อัยศูนย์พาตัวเขาเข้ารักษา และเมื่อได้ตรวจอย่างละเอียดแล้ว ความจริง ที่ปกปิดเอาไว้ จึงมิสามารถปกปิดได้ เพราะอรุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พี่อรุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ทำไมไม่บอกปอนล่ะคะ ปรวีถามเขาด้วยอาการเสียใจและน้อยใจที่พี่ชายไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเธอ อย่าโกรธพี่เลยนะปอน พี่ขอโทษที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้ เพราะถึงบอกไป พี่ก็ไม่หาย แถมยังเป็นต้นเหตุให้ปอน ยิ่งต้องทำงานหนัก เป็นภาระให้ปอนมากยิ่งขึ้น สู้ให้น้องของพี่ไม่รู้ซะยังดีกว่า เขาค่อยๆยกมือสั่นๆ มาเช็ดน้ำตาให้กับน้องสาว และยิ้มซีดเซียวให้ แม้จะรู้ว่าเขาจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน ปอนจะทำงานหาเงินมารักษาพี่อรุณนะคะ พี่อรุณต้องอยู่กับปอนไปนานๆนะคะ ปรวีบอกพี่ชาย อย่างมี ความหวัง คนเราเลือกวันตายไม่ได้ ปอนก็รู้ว่าพี่อยู่ได้อีกไม่นาน เขาพูดกับน้องสาวอย่างปลงตก ถ้าพี่อรุณทิ้งปอนไปแล้วปอนจะอยู่กับใครล่ะคะ ปรวีร้องไห้สะอึกสะอื้น แม้จะพยายามกลั้นไว้เท่าใดก็ตาม พี่ขอได้ไหม พี่ขอช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของพี่ พี่อยากเห็นปอนมีความสุข ปอนทำให้พี่ได้ไหม ได้สิคะ เธอรีบตกปากรับคำ เขาจึงหันหน้าไปหาอัยศูนย์ ลุงศูนย์ครับ ช่วยผมที ช่วยแต่งงานกับเยปอน ผมอยากเห็นน้องสาวของผมมีความสุข จบแล้วนะคะ ไฟเสน่หาจำยอมนะ ตอนที่2เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะ ตาฝากนิยาย ด้วยกันแล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบเนาะแล้วก็ ฝาก เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อาจจะไม่เข้าใจว่า <laughs> ยายเสียงแหบนี่มันเป็นใคร <laughs> ก็เป็นเจ้าของช่องนี่แหละค่ะ ตาไม่มีแอดเนาะ ตาทำด้วยตัวเองนะคะ ตา เขียนเองนะคะ เขียนเอง พากย์เอง แล้วก็ นี่แหละค่ะ เอามาให้ทุกคนได้ฟังเนาะ เพราะฉะนั้นตาไม่ใช่มืออาชีพค่ะ เสียงที่แหบๆเนี่ยเป็นเพราะว่าตาไม่ได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ตาอยากให้เข้าใจเนาะ เพราะว่า ตาเห็นข้อความเนาะที่แสดงความจริงใจเนาะ แนะนำว่าตาควรทำอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ย จริงๆก็มีข้อความแบบนี้เข้ามาบ่อยเนาะ แต่ตาก็จะบอกเอาไว้ก่อนนะว่า ไม่ใช่ว่า ตาต่อต้านนะคะ แต่ว่า ตาขอบคุณมากจริงๆนะคะ แต่ว่ามันเกิดจาก ที่ตานอนน้อยค่ะ มันสะสมมานานเนาะ เพราะว่าตาต้อง รับใช้ จะพูดกันตามตรงก็คือตา รับพ่อกับแม่ว่าตาจะชดใช้หนี้ ด้วยตาของตาเองนะ ด้วยตัวของตาเองเนาะ ตาก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอารายได้ที่ได้จาก YouTube เนี่ยมาช่วยเหลือจุนเจือ เพราะฉะนั้นตาก็เลยขอให้ทุกคนช่วยดูผู้สนับสนุนให้ตานะคะ แต่ช่วงที่โควิดที่ผ่านมา มันทำให้มีผู้สนับสนุนน้อยค่ะ เนาะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ตาต้องทำนิยายเยอะขึ้น แล้วก็ยิ่งพักผ่อนน้อยลงเนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ละค่ะ ก็ ต้องขออภัยเนาะที่เสียงมันยังแหบอยู่ ตาก็เลยมีอาการป่วยบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันแล้วกันค่ะ มีอะไรก็พูดคุยมาได้นะคะ ตอบได้ตาก็จะตอบเนาะ แล้วก็จะกดหัวใจให้ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ